สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เข้าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็นเอ็นนะครับ วันนี้เป็นเอ็นนะครับ ที่เป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ เป็นสายเอ็น นะครับแชมเปี้ยนบิ๊กเกมนะครับแชมเปี้ยนบิ๊กเกมนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 สีเขียวขี้ม้าแล้วก็เขียวตองนะครับ มีขนาดตั้งแต่ 12 15 20 25 30 40 และ 50 ปอนด์นะครับ ตั้งแต่เล็กไปจนถึงนะครับ ตกปลาใหญ่ๆนะครับปลาเขื่อนได้เลยนะครับแชมเปี้ยนบิ๊กเกมนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่ครับเลยถือโอกาสนะครับ เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้เห็นกันนะครับ อันเนี้ย นะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวตองนะครับ สีเขียวตองก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะมีขนาดนะครับ หน้าตัดบอกนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับจะมีหน้าตัดนะครับ หน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความยาวบอกนะครับ จะมีความยาวบอกนะครับ ตัวนี้ 470 นะครับ อย่างเช่น 30 ปอนด์นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 470 เมตรนะครับ หน้าตัด 0. นะครับ 50 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของสายนะครับ ที่จะมีบอกนะครับ ก็พี่ๆเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ตกปลาธรรมชาติ ปลาเขื่อน ปลาอ่างนะครับเนี่ย นะครับม้วนไม่แพงพี่ๆ ตัวนี้ม้วนไม่แพงนะครับ ตัวเนี้ย ตัวสายเอ็น แชมเปี้ยนบิ๊กเกมตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> เลือกซื้อไปใช้นะครับ ตกปลาได้ครอบคลุมนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับม้วนละ 80 บาทเองนะครับ ตัวนี้แชมเปี้ยนบิ๊กเกมนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ สนใจกับสายเอ็นนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ ม้วนละ 80 บาทนะครับแชมเปี้ยนบิ๊กเกมมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีเขียวขี้ม้าและเขียวตองนะครับ ขนาดตั้งแต่ 12 15 20 25 30 40 และ 50 ปอนด์นะครับ บางขนาดอาจจะหมดเป็นช่วงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ สนใจสั่งซื้อมาได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ